ไข่ข้าวอะ
อ่ะจัด
นี่คือการเปิดซิงนะครับ ไข่ข้าวครั้งแรกนะครับ
อันนี้อะไร อันนี้ใบที่สอง
เป็ด
นี่
แล้วนะ
ใบที่สองนะตั้งหลักก่อนนะ
ใบแรกทดลองนะ ใบที่สองนี่เอาจริงนะ ดูขนนะ
ไม่ต้อง
เฮ้ยเอาน้ำมา กินเหมือนยาเลยตามเลยนี่นะ
นี่มะนาวก่อนน้ำมะนาวก่อน
โบ๊ทจะโบ๊ท
นี่มึงซดน้ำนี้ได้เลยนะซดน้ำเข้าไปนะโอ้โหโคตรเผ็ดอ่ะ
โบ๊ทจะเคี้ยวอะไรขนาดนั้นโบ๊ท
เออ
ลูกชิ้นลูก
เฮ้ยเอาคำเล็กๆก่อนคำเล็กๆก่อน
มีขนป่ะขนมีป่ะ
โอ้ยถ้าคำเล็กๆก็อ้วกเลย
เออ
ไปซูมซูมเหมือนกัน เฮ้ยน้ำตา
ได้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 
เฮ้ยมันนาวไม่มีคนบีบไว้
อ่ะไป
300ครับลูกนี้ครับ ห้ามอ้วกนะกินให้หมดเลยนะ
ขอห้าไม่ได้ เอานับหนึ่งช่วยเด็กมันดูวะ
เฮ้ย
โอ้ย ไอ้ลูกเมื่อกี้ยังว่าอื่นว่าอมอยู่ในคอเลย
เป็นไง เกิน เฮ้ยเดี๋ยว
เป็นไร
โอ้ยโคตรเช้าอ่ะ
มันเหม็นจริงอะแต่เป็ดแม่งเหม็นจริงอะ